สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคย ตอนนี้เรากำลังสนุกกับ AI ในการ gen ภาพต่างๆ ออกมาหลากหลายสวยงามนะครับ และตอนที่แล้วเราก็ลองใช้ AI อีกตัวหนึ่งของ Microsoft เราเรียกว่าเป็นของ Microsoft Designer ในการที่ gen ภาพออกมา นี้สามารถทำภาพเป็น อะไรสไตล์แบบไทยๆก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่น เราไปเข้า Designer นะ Designer ของ Microsoft นะครับอลองดูนะครับ ถ้าคลิกตัวนี้ได้ไหม เข้า Microsoft Designer เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไป ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าเราควรที่จะมี Hotmail นะหรือ Outlook ก็ได้นะครับ มาสู่หน้า Designer ตรงนี้ละนะครับ ให้คลิกที่ Get Start for Free แล้วคลิกที่ Sign up or Sign in นะครับ ก็จะสู่หน้านี้ให้เราเลือกใช้บัญชี นะครับ ที่เป็น ผมใช้ของ Hotmail นะครับ ถ้าเรามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องสร้างใหม่ ถ้าเรายังไม่มีเราก็คลิกที่สร้างเลยตรงนี้นะครับอันนี้ผมมีละ ถัดไป ต่อไปก็เป็นการกรอก password นะครับ คลิกลงชื่อเข้าใช้ เราตอบว่าไม่ใช่ก็แล้วกันนะครับ หรือจะตอบใช่ก็จะค้างไว้นะ <coughs> เราก็มาสู่หน้านี้ใช่ไหมมีรูปแบบให้เลือกหลากหลายนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้ ตัวที่เป็น Image Creator ตรงนี้นะครับ เราคลิกที่ Generate คลิปวิดีโอตอนที่แล้วที่ผมทำไว้จะขึ้นเป็นบล็อกบล็อกให้กรอกเข้าไปนะ แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะ ใส่ prompt นะหรือคำสั่งเข้าไปได้เลย แต่ก่อนใส่นั้นเดี๋ยวเราลองไป เข้า Google Translate <laughs> เราไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ไปเข้า Google Translate ก่อน เราก็บอกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ ผู้หญิงนะครับผู้หญิงใส่ชุดไทย นะครับ ใส่ชุดไทยกำลังถือดอก ทานตะวัน ท่ามกลางทุ่ง ทานตะวันเห็นไหม เราก็บอกผู้หญิงใส่ชุดไทยกำลังถือดอกทานตะวันท่ามกลางทุ่งทานตะวัน ตอนนี้ลพบุรีกำลังมี ทุ่งทานตะวันให้ดูสวยงามว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับ เราทำการ Copy ข้อมูลตรงนี้ไป เสร็จแล้วเราก็ไปวางตรงช่อง prompt ตรงนี้ Ctrl V ข้างหน้าเราบอกว่าเป็นแบบอะไร รูปแบบ 3D Render เอาแค่นี้เห็นไหม นะ Woman wearing Thai dress holding a sunflower among the sunflower field นะครับ เราก็คลิกที่ generate เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร นะครับ <coughs> นะครับเอาละเกือบดูผลงานนะครับดูผลงานของ Microsoft Designer ที่จริง Microsoft Bing ก็มีนะฮะ Microsoft Bing ก็โอเคแล้วนี่มีตัว Designer ออกมาอีกตัวนึงนะครับ เราเล่น Microsoft Bing มาอ้าวเห็นไหม ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ธรรมดาออกมา3รูป ไม่อั้นด้วยไม่มีเหรียญด้วยนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเก็บไว้ เสร็จแล้วก็ไปดาวน์โหลดอีกรูปหนึ่งโอ้โหสวยๆได้ไหมครับไม่แพ้ตัว Bing เลยนะไม่แพ้ตัว Bing เลย พอได้เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเซฟอีกรูปหนึ่งได้3รูป ไม่ต้องมีเหรียญไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ เซฟเสร็จแล้วเราลองอีกที่เราลองเป็นแบบ 3D การ์ตูนซึ่งกำลังคิดอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนแรกเราใช้ 3D การ์ตูนกันแล้วเราก็ลองมา gen นะครับ เป็น 3D render ลองดูซิว่า2แบบนี้จะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นะ ทำให้เราเพลิดเพลินครับยิ่งวัยเก๋าอย่างเราแล้วยิ่งเพลิดเพลินเนี่ยออกมาเป็นในลักษณะการ์ตูน 3D เห็นไหมครับสวยงามไม่แพ้กันเลย สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ คลิกไป ดาวน์โหลด เก็บไว้ภาพสวยๆอย่างนี้สมควรจะเก็บไว้ นะครับคลิกข้างนอกนี้ก็ได้นะ แล้วก็ดาวน์โหลด เป็นไงครับ การออกแบบภาพง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋าลองเอาไปใช้กันดูนะครับอย่าลืมแต่ก่อนอื่นถ้าเราจะออกจาก Designer แค่คลิกที่ Designer ตรงนี้ก่อน นะ คลิกที่ Designer แล้วตรงก็ขึ้นรูปโปรไฟล์ของเราเราก็คลิกแล้วก็ sign out ออกนะ sign out ออกให้รอสักครู่จนออกมาแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็เป็นไงบ้างครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันต่อไปนะครับสวัสดีครับ